บทที่เจ็ดร้อยสองสามวันแห่งความเข้าใจ รับทราบไม่กงจื่อพยักหน้า เป็นเวลาสามวันเธอจะอยู่ที่นี่นี่เป็นเวลาสามวันแห่งความเข้าใจ นี่คือสิ่งที่เธอไม่รู้มาก่อนมาที่นี่และหลังจากที่เธอมาถึงที่นี่เธอพบว่าการสื่อสารระหว่างตัวเธอกับเสี่ยวซานถูกตัดการเชื่อมต่อที่นี่ไม่สามารถส่งพลังงานใดๆได้ดังนั้นเสี่ยวซานจึงไม่ทราบว่าเธอสามารถรายงานการทำงานอย่างเป็นทางการได้ แม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็ไม่เคยบอกเธอมาก่อนว่ายังมีกระบวนการดังกล่าวก่อนการประเมิน เป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมสำหรับผู้เข้าร่วมการประเมินเพื่อสัมผัสถึงลมหายใจของบรรพบุรุษของสายพันธุ์ของตนเองแต่หลังจากแผนของพวกเขาสามวันมันจะนำมาซึ่งตัวแปรหรือไม่ ความคิดนี้แวบเข้ามาในจิตใจของเมกงจือและเธอก็สงบสติลงได้อย่างรวดเร็ว ตามการประเมินของเธอและเสี่ยวซานสารบรรพบุรุษจะปล่อยให้เธอไปรายงานตัวในครั้งแรกนั่นคือวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เธอมาถึงดังนั้นแผนทั้งหมดจึงถูกจัดตามเวลานี้ด้วย ตอนนี้เวลาได้เปลี่ยนไปแล้วข้าควรทำอย่างไรทั้งหมดที่เธอทำได้คือเชื่อใจเสี่ยวซานและการตัดสินของเขา เมื่อมองขึ้นไปที่เสาหลักจักรพรรดิดวงตาของเมกงจือจับไปที่เสายักษ์ทางด้านซ้ายอย่างรวดเร็ว มีพยัคฆ์ขาวนอนอยู่บนเสายักษ์ด้านหลังเสือมีปีกขนาดใหญ่กางออก เจตนาฆ่าระเบิดขึ้นจนทำให้บริเวณโดยรอบของเสาหลักจักรพรรดิเต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ เสาหลักจักรพรรดิพยัคฆ์ขาวไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือลมหายใจของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเสาจักรพรรดิองค์นี้สูงมากประมาณสองร้อยสามสิบเมตร อย่างไรก็ตามไม่กงจือไม่ได้เข้ามาโดยตรงที่ด้านหน้าของเสาจักรพรรดินี้แต่ยังคงมองเข้าไปและมองหาเป้าหมายอื่น ไม่นานเธอก็พบมัน มันเป็นเสาขนาดยักษ์ที่มีลำตัวสีเงินและสูงเกินสามร้อยห้าสิบเมตรในบรรดาเสาหลักจักรพรรดิสวรรค์ทั้งหมดนั้นมันอยู่ในยี่สิบอันดับแรก นกยูงสีเงินขนาดใหญ่กระจายขนหางไปที่ยอดเสายักษ์และรอบๆเสาจักรพรรดิลำแสงสีเงินวาววับเต็มไปด้วยความผันผวนของพื้นที่อย่างแปลกประหลาด ในตาของนกยูงสีเงินนั้นไม่ใหญ่นักและในขณะที่ตาทั้งสี่สบตากันไม่กงจือก็ดูเหมือนจะมองเห็นอดีตอันไกลโพ้นและอนาคตอันไกลโพ้นขนนกสวรรค์ในร่างกายของเธอสั่นอย่างรุนแรง มันเป็นความรู้สึกของการหาคนที่รักแม้จะมีความคับข้องใจเล็กน้อย ความคับข้องใจนี้มาจากไหนไม่กงจือชัดเจนมากเพราะเธอไม่ได้เลือกขนนกสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเธอเองเมื่อเธอกลายเป็นพระเจ้า จากใจของไม่กงจือเธอเต็มใจที่จะให้ขนนกความลับสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเธอเองแต่เธอเชื่อในการตัดสินของเสี่ยวซานไม่ต้องพูดถึงพลังของดาบเทพอชูรานั้นไกลเกินกว่าที่ขนนกความลับสวรรค์จะจับคู่ได้ มีเพียงจักรพรรดิในประวัติศาสตร์ของเผ่าอสูรนกยูงเป็นจักรพรรดิองค์นี้ที่นำเผ่าอสูรนกยูงซึ่งเดิมอยู่ในระดับสายเลือดที่สองขึ้นไปถึงจุดสูงสุดและทำให้ขนนกสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงซึ่งทำให้ขึ้นสู่ขีดจำกัดของขนนกยูงสวรรค์ เมื่อเห็นเสาหลักจักรพรรดิในเวลานี้ไม่กงจือรู้ดีว่าจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ทรงพลังเพียงใด อย่าคิดว่าการจัดอันดับใน ยี่สิบ อันดับแรกไม่เพียงพออันที่จริงใน ยี่สิบ อันดับแรกเสาของจักรพรรดิที่มีความสูงมากกว่า สามร้อย เมตรคิดเป็นครึ่งหนึ่งของเสาเหล่านั้นและเสาที่เกิน สี่ร้อย เมตรจริงๆหรือถึง ห้าร้อย เมตรมีเพียงไม่กี่เสาเท่านั้น และส่วนใหญ่สูงหนึ่งหรือสองร้อยเมตรเสาจักรพรรดิทั้งหมดถูกรวมเข้าด้วยกันมีประมาณหกสิบและพิจารณาว่าบางส่วนมาจากตระกูลอสูรราชาอสูรนกยูงนั้นอยู่ในตระกูลอสูร สามารถอธิบายได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ไม่กงจือเดินไปหาเสาหลักจักรพรรดิทีละขั้นแล้วหยุดทันใดนั้นเลือดในร่างกายของนางดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างและมันก็เดือดรุนแรงขึ้นและชั้นของเปลวไฟสีเงินก็ลุกโชนขึ้นมาทันทีจากเมฆกงจือ ทำให้ทั้งร่างกายของเธอดูเหมือนจะลุกเป็นไฟ มงกุฎนกยูงทองคำขาวปรากฏบนหน้าผากของเธออย่างเงียบๆและไม่กงจือเป็นเหมือนเทพธิดาภายใต้การดูแลด้วยเปลวไฟสีเงิน เสาจักรพรรดินกยูงได้รับอิทธิพลจากเธอและมีชั้นของแสงสีเงินปรากฏขึ้นจากล่างขึ้นบนแสงนั้นอ่อนโยนและนุ่มนวลแต่ก็มีความผันผวนของพื้นที่อย่างแปลกประหลาด ในชั่วพริบตาเปลวสีเงินบนเมฆกงจือก็พุ่งสูงขึ้นจนสุดขั้วกลายเป็นแสงสีเงินที่ปกคลุมท้องฟ้าและกลืนกินเธอ จักรพรรดิอสูรคชสารเฝ้าดูเมฆกงจือและเมื่อเขาเห็นลำแสงสีเงินลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงตาของเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ เพราะความสูงของลำแสงสีเงินที่พุ่งออกมาจากร่างของเมฆกงจือนั้นสูงกว่าเสาจักรพรรดิที่จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ทิ้งไว้และสูงกว่า สี่ร้อย เมตร เมฆกงจือไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่ในฐานะจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่เขารู้ดีเมื่อได้พบกับเสาจักรพรรดิศักยภาพของตัวเองจะถูกเปิดเผยซึ่งเป็นการแสดงความสูงและศักยภาพสูงสุดที่สามารถทำได้ในอนาคต กล่าวคือหากเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าสามารถเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคตเธอจะมีอำนาจมากกว่าอดีตจักรพรรดิอสูรนกยูง ลำแสงยาวกว่า สี่ร้อย เมตรความสามารถดังกล่าวสามารถติดอยู่ในสิบอันดับแรกในประวัติศาสตร์ของทวีปนางฟ้าทั้งหมด ยิ่งกว่านั้นเขายังคงจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงแต่มีสายเลือดของเผ่าอสูรนกยูงเท่านั้นแต่ยังมีสายเลือดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ด้วย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวอ่อนแอกว่าอดีตจักรพรรดิอสูรนกยูงสิ่งที่เสาจักรพรรดินี้สามารถแสดงได้เป็นเพียงศักยภาพของสายเลือดชนิดหนึ่งควบคู่ไปกับสายเลือดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่ลำแสงของหญิงสาวคนนี้จะสามารถเข้าถึงความสูง ห้าร้อย เมตรในอนาคตได้หรือไม่ จักรพรรดิในบรรดาจักรพรรดิที่ยังมีชีวิตมีเพียงจักรพรรดิอสูรคริสตัลเท่านั้นที่มาถึงระดับนี้ในประวัติศาสตร์มีเพียงจักรพรรดิอสูรคริสตัลเพียงสององค์เท่านั้นที่สูงถึงห้าร้อยเมตร ดวงตาของจักรพรรดิอสูรคชสารกระพริบเล็กน้อยและเมื่อเขานึกถึงคำอธิบายของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เขาก็ลังเลเป็นครั้งแรกในใจ ทวีปนางฟ้าจำนวนจักรพรรดิที่สามารถปรากฏตัวมีจำกัดแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายิ่งความแข็งแกร่งของจักรพรรดิยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ ผลประโยชน์ของอาณาจักรเทียนอยู่ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น หากในอนาคตอาณาจักรเทียนอยู่สามารถสร้างจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อีกคนที่ระดับจักรพรรดิสูงสี่ร้อยเมตรอาณาจักรไตเฉินจะไม่สามารถแข่งขันกับมันได้จากนั้นก็หายไปหลังจากที่จักรพรรดิอสูรคชสารครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแสงสีทองก็วุบวาบและหายไป ขาดการติดต่อ เสี่ยวซานอยู่ในโรงแรมเสือขาวในเวลานี้เขาได้เตรียมการเบื้องต้นไว้แล้วภูเขาศักดิ์สิทธิ์สี่ลูกที่จะปีนขึ้นไปได้ปีนขึ้นไปแล้วและขั้นตอนต่อไปคือรอสักครู่ อย่างไรก็ตามในเวลานี้เขาพบว่าการสื่อสารระหว่างเขากับเมกงจือถูกตัดขาดซึ่งหมายความว่าเมกงจือได้เข้าสู่ภูเขาศาลบรรพบุรุษกำแพงของรัฐสภาได้ตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเมกงจือ ไม่เพียงมีการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องมือสื่อสารเท่านั้นแต่ยังมีการหลอมรวมของจิตสำนึกทางวิญญาณด้วยดังนั้นชั้นของรัศมีที่ปิดกั้นแม้กระทั่งจิตสำนึกจึงเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนางฟ้าทั้งหมดอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการประเมินและไม่รู้ว่ากระบวนการเป็นอย่างไรก่อนการประเมินและไม่ควรคำนวณเวลาอย่างไรพวกเขารู้เพียงสามการประเมินดังนั้นตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับเสี่ยวซานที่จะตัดสินด้วยตัวเองว่าเมื่อใดที่จะแสดงจะเป็นความร่วมมือที่ดีที่สุดสำหรับเม่กงจือ เสี่ยวซานไม่ได้ใจร้อนแค่คิดเงียบๆเขายกมือขวาขึ้นและกดหว่างคิ้วระดมสติพยายามรับรู้ บทที่เจ็ดร้อยสามจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เธอต้องการรับรู้คือลมหายใจของดาบเทพอาชูราในชีวิตก่อนหน้านี้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับสุดยอดนี้ถูกควบคุมร่วมกันโดยเสี่ยวซานและเธอเอง และในขณะเดียวกันก็หล่อเลี้ยงด้วยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาลมหายใจของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับสุดยอดนี้มักจะไม่ถูกจำกัด จิตสำนึกของพระเจ้าแผ่ขยายออกไปเพื่อสัมผัสถึงเจตนาของดาบด้วยพลังวิเศษ นานๆไปก็ไม่มีประโยชน์เสี่ยวซานขมวดคิ้วเล็กน้อยสมควรที่จะเป็นราชสำนักแม้แต่รัศมีของดาบอาชูราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ในกรณีนี้เขาเพียงแต่ต้องทำก่อนหน้านี้เล็กน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้ไม่กงจือประสบวิกฤตและสายเกินไปที่จะจัดการกับมัน เขานั่งอยู่ในห้องฝึกที่ล้อมรอบด้วยอเมทิสเสี่ยวซานไม่ได้ดูดซับพลังงานแห่งความอบอุ่นและหล่อเลี้ยงจิตสำนึกผ่านอเมทิสแต่ด้วยการระงับตัวเองด้วยพลังงานเหล่านี้ทำให้พลังงานที่ไม่สงบนั้นคงที่และไม่ระเบิดออกมา ทันใดนั้นเสี่ยวซานรู้สึกบางอย่างและมองไปทางห้องฝึกอบรม ลมหายใจอันเยือกเย็นควบแน่นในห้องนั่งเล่นและความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็ปกคลุมทุกมุมของชั้นบนสุดสองชั้นบนของโรงแรมเสือขาวทันทีราวกับว่าสัตว์ร้ายปรากฏตัวขึ้นที่นั่นและคำรามอย่างเงียบๆการหายใจและการหายใจพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกบนสองชั้นบนนั้นจู่ๆมาบรรจบกันสู่การดำรงอยู่ซึ่งคายความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวราวกับแม่น้ำหลายร้อยสายที่ไหลกลับสู่ทะเล ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้ง เมื่อลมหายใจที่สามปรากฏขึ้นพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกทั้งห้องก็ถูกกวาดออกไปวินาทีต่อมาแรงกดดันมหาศาลนั้นก็หายไปในทันทีราวกับว่าไม่เคยปรากฏมาก่อน รู้สึกว่าการบีบบังคับหายไปเสี่ยวซานแสดงรอยยิ้มจางๆที่มุมปากของเขาญาติก็คือญาติ บางทีอันนี้อาจถูกจำกัดโดยกฎของศาลบรรพบุรุษและไม่สามารถพูดอะไรได้แต่การกระทำของเขาบอกเสี่ยวซานเป็นอย่างมาก สามวันสามวันต่อมานั่นคือวัน ยังมีเวลาให้ใช้อีกสามวันแต่น่าเสียดายที่เขาสามารถอยู่ที่นี่ได้เพียงสามวันนี้เท่านั้น ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเสี่ยวซานเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยสิ่งเลวร้ายเพียงอย่างเดียวจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ หลังจากได้รับข่าวที่แน่นอนเขารู้สึกโล่งใจโดยธรรมชาติหลับตาลงและดึงดูดพลังงานในอเมทิสมาล้อมรอบตัวเขาระงับภายในและแยกมันออกจากภายนอก เมื่อไม่กงจือฟื้นคืนสติเธอก็พบว่าเธอมาถึงโลกสีเงินที่ล้อมรอบด้วยแสงสีเงิน มันเป็นพื้นที่ที่น่าทึ่งรอยตัดที่อยู่รอบๆดูเหมือนจะประกอบด้วยชั้นของพื้นที่ช่องว่างเหล่านี้ก็เหมือนเศษชิ้นส่วนและพวกมันก็เหมือนระนาบอิสระเมื่อหลอมรวมกันและสัมผัสกันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆขึ้น เสี่ยวซานบอกกับเธอว่าพื้นที่เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุดในโลกนี้รองจากเวลาเท่านั้นในแง่หนึ่งโลกและโลกใดๆก็ตามที่จริงแล้วประกอบด้วยพื้นที่และเวลาตั้งแต่จักรวาลจนถึงฝุ่นที่เล็กที่สุด พื้นที่วิเศษที่อยู่ตรงหน้านี้ทำให้เธอมีความรู้สึกพิเศษแม้ว่าพื้นที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ก็มีกฎเฉพาะตัวพื้นที่ที่นี่ดำเนินการตามกฎเฉพาะและมีเสถียรภาพมาก เจ้ามีสายเลือดของข้าแต่มันไม่บริสุทธิ์ในขณะนั้นเสียงที่ไม่มีตัวตนก็ดังขึ้นเสียงนั้นดูเหมือนจะเล็ดลอดออกมาจากช่องว่างในพื้นที่แปลกมาก บรรพบุรุษเหรอไม่กงจือถามด้วยความประหลาดใจ เรียกข้าอย่างนั้นก็ได้เจ้าเป็นมนุษย์ เจ้ามีเลือดมนุษย์อยู่ในตัวเจ้าจะยังมีเลือดของพยัคฆ์ขาวได้อย่างไรไม่ได้เลือกขนนกสวรรค์เหรอ ใช่ข้ามารายงานตัวต่อศาลบรรพบุรุษไม่กงจือกล่าวอย่างเคารพ ประเมินเหรอเจ้าสืบทอดตำแหน่งต่อจากเจ้าเมืองเคอหลี่เหรอ ใช่ไม่กงจือตอบ ตระกูลของข้าได้แต่งงานกับตระกูลอื่นแล้วจริงๆและก็ยังเป็นกลุ่มที่อ่อนแอเหมือนมนุษย์นี่หรือที่พวกเขาพบว่าสามารถปลดคำสาปได้จักรพรรดิอสูรนกยูงกล่าวด้วยความสงสัยและผิดหวัง คำสาปท่านกำลังพูดถึงคำสาปอะไรไม่กงจือถามอย่างสงสัย คำสาปของพระเจ้าเป็นไปได้ไหมที่คำที่ข้าทิ้งไว้นั้นยังไม่ส่งต่อจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ถามด้วยความประหลาดใจ ท่านเก็บคำพูดของท่านไว้ที่ไหนไม่กงจือก็ประหลาดใจเช่นกัน จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เงียบไปครู่หนึ่งและกล่าวว่าข้าเข้าใจเจ้าไม่ได้เลือกขนนกสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์หลักของเจ้า ดังนั้นเจ้าไม่รู้หรอกข้อความของข้าจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อขนนกสวรรค์รู้จักเจ้านายจริงๆดูเหมือนว่าก่อนหน้าเจ้าไม่มีผู้ใดที่รู้จักปรากฏคำสาปรุนแรงมากจนแข็งแกร่งมาก ไม่กงจือถามอย่างสงสัยท่านช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมว่าคำสาปคืออะไรมันขัดกับเผ่าของข้า จักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดช้าๆแม้ว่าข้าจะแปลกใจมากที่เจ้ามาที่นี่เผชิญหน้ากับสติสัมปชัญญะที่ข้าทิ้งไว้เบื้องหลังสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าดีกว่าที่ข้าคิดไว้ ดีแล้วเจ้าโชคดีมากที่เจ้าไม่ได้เลือกขนนกสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์หลักมิฉะนั้นแม้ว่าเจ้าจะสามารถยกคำสาปก่อนหน้านี้ได้ในอนาคตเจ้าก็จะตกสู่คำสาปใหม่ หัวใจของไม่กงจือเข้มงวดและพูดว่าเจ้าหมายถึงคำสาปที่แอบมองขึ้นไปบนสวรรค์เหรอ ดีจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าอย่างเคร่งขรึมว่าความลับนั้นมองไม่เห็นนี่คือกฎ ไม่ใช่แค่กฎของระนาบของเราคือกฎสากลของทั้งจักรวาลย้อนกลับไปในตอนนั้นข้ายังเด็กแข็งแรงและมีพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้หลังจากถูกเลือกโดยจิ้งจอกสวรรค์ข้าเลือกที่จะใช้พื้นที่เพื่อแอบดูความลับของสวรรค์ข้ามีความฉลาดแต่หมดอายุการใช้งาน ด้วยการฝึกฝนของระดับจักรพรรดิอสูรข้ามีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงสองร้อยปีและถูกสาปให้สร้างร่างกายของข้าซึ่งก่อให้เกิดอันตรายต่อคนรุ่นต่อไปในอนาคตข้าไม่สามารถเสียใจได้ถูกต้องพระเจ้านำคำสาปนั้นมาปราบปรามกลุ่มของเรา ไม่กงจือถามด้วยความสงสัยผู้อาวุโสของตระกูลนี้ก่อนที่ข้าจะได้ยินเรื่องนี้จากท่านหรือไม่พวกเขามาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมท่านหรือไม่ แสงสีเงินอร่ามและแสงสีเงินลวงตาและเงาที่ค่อยๆควบแน่นและก่อตัวขึ้นภายใต้รัศมีสีเงินหนัก ไม่เจ้าเป็นคนแรกที่สื่อสารกับข้าหากต้องการพบข้าเจ้าต้องมีความเข้าใจในระดับหนึ่งเกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงของพลังอวกาศเห็นได้ชัดว่าก่อนหน้าเจ้าไม่มีกลุ่มใดที่สามารถทำเช่นนี้ได้พวกเขาไม่ได้แม้แต่น้อยที่จะได้การยอมรับจากขนนกสวรรค์ในขั้นต้นและเจ้าไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับจากขนนกสวรรค์ได้แต่เจ้าไม่ได้เลือกมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อเจ้าข้ามภัยพิบัติและกลายเป็นพระเจ้านี่อาจเป็นเพราะโชคเวลาของเจ้าที่นี่จำกัดต่อจากนี้ไปอย่าขัดข้าจะบอกเรื่องสำคัญให้เจ้าฟัง ใช่ไม่กงจือโค้งคำนับอีกครั้งและแสดงความเคารพต่อร่างของจักรพรรดิอสูรนกยูง เจ้าควรจะรู้จักห้าคำนกยูงแอบดูความลับซึ่งหมายความว่าข้าสามารถแอบดูความลับและเห็นอนาคต ข้าทำมันข้าทำนายอสูรและพูดมากมายและทำให้ทวีปนางฟ้าหลีกเลี่ยงการเกิดวิกฤตขึ้นมากมาย ตอนนั้นเรียกได้ว่างมงายไม่รู้มาก่อนว่าการทำนายอนาคตและการเปิดเผยความลับนั้นอันตรายมาก เจ้าจำที่ข้าพูดไปความลับไม่ได้รั่วไหลเมื่อความลับรั่วไหลแล้วไม่เพียงแต่จะเป็นอันตรายต่อตัวเจ้าเองแต่ยังรวมถึงทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเจ้าญาติเผ่าพันธุ์หรือแม้แต่เพื่อนฝูง ข้าเป็นประวัติของเผ่าอสูรนกยูงของเราพรสวรรค์ที่ดีที่สุดเมื่อข้ายังเด็กข้าได้รับโอกาสมากมายภายใต้จิตสำนึกของพระเจ้า อย่างไรก็ตามในปีต่อมาร่างกายของข้ามีปัญหาร้ายแรงและข้าเฝ้าดูญาติของข้าจากไปทีละคนหรือแม้แต่ความต่อเนื่องของสายเลือดกลายเป็นปัญหาใหญ่ เดิมทีข้าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งชีวิตของข้ากำลังจะถึงจุดจบในที่สุดข้าก็ได้รู้ว่าเหตุใดจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จึงมีชะตากรรมที่โชคร้ายเช่นนี้ฟันเฟืองที่เกิดจากการรั่วไหลของความลับ ตั้งแต่ตอนนี้เจ้าเป็นผู้อาวุโสและเมื่อเจ้ากลายเป็นพระเจ้าเจ้าไม่ได้เลือกขนนกสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคชะตาของเจ้าจากนั้นเจ้าจะไม่พบปัญหาที่ข้ามีในตอนแรก